สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วเหมือนจะมีทุกวันเนาะสำหรับคอนเทนต์ของฉู่เจานะคะ เพราะว่าแอดวานก็รู้สึกเอ็นดูจางคังเลอเป็นพิเศษน่ารักเนาะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะในเหนือสมรภูมินะคะ ฉู่เจากับตอนจบนะคะของความรักที่มีค่าตอบแทนแล้วก็งานที่ไร้ความหมายแล้วก็การบังคับจับคู่นะคะ ซึ่งทุกอย่างก็เกี่ยวข้องกับตัวละครซึ่งมีความซับซ้อนตัวนี้มากๆเลยค่ะก็สำหรับในเรื่องนี้นะคะ จริงๆแล้วในมุมมองของละครแบบโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เนี่ยการทำเรื่องราวของการปกป้องประเทศชาตินั้นเป็นเรื่องราวที่แบบมันก็สมควรที่จะมีเนาะในสมัยโบราณเองก็มีการต่อสู้นำทัพกันในลักษณะที่ตัวถึงตัว เพราะว่าเป็นการขี่ม้าบ้างเดินทัพบ้างนะคะ การฝึกทหารนะคะมีในเรื่องนี้พร้อมๆกับการจีบหนุ่มจีบสาว <laughs> คือนางเอกของเราต่อพระเอกเก่งมากนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการจีบสาวก็คือพระเอกของเราก็มีการเล่ๆนางเอกของพวกเราอยู่ด้วย แล้วก็มีการฝึกฝนนะคะ โชว์เรื่องราวของทักษะวิชายุทธกับอาวุธในลักษณะต่างๆด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่า มีทั้งอ้อมกอดนะคะ อ้อมกอดแบบเผลอๆ อ้อมกอดแบบบังเอิญ มีความรักใคร่ในหัวใจแบบที่คอยเหล่มองกันทุกที่ทุกเวลาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้ละครมันก็มีความเขาเรียกว่ามีความหวานเลี่ยนๆขึ้นมาในบางครั้ง ทั้งๆที่เป็นหนังในแนวของการต่อสู้แนวสงครามนะคะ เรื่องนี้นะคะด้วยความที่เป็นแบบรักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์มันจบดี happy อยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นไปตามใน นวนิยายต้นฉบับนะคะพระเอกนางเอกเขาก็คู่กันนะคะเขาก็ต้องมีความเข้าใจกันเนาะในเวอร์ชันละครทำบทออกมาผูกปมให้พระเอกไม่เข้าใจนางเอกเข้าใจผิดนางเอกนะคะ <laughs> บอกเลยว่าทำให้เวอร์ชันเซียวเจียของแอดวานนั้นเป็นพระเอกที่อ่อนด้อยมากเลยนะคะในเวอร์ชันละคร แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ดูไปสนุกสนุกนะคะ ส่วนพระเอกของพวกเรายังไงก็ได้คู่กับนางเอก ส่วนพระรองนั้นคิดว่าต้องยังโสดเหมือนในนวนิยายต้นฉบับนั่นแหละค่ะ ก็อย่างน้อยนะคะทางด้านของเฉิงลี่ซูก็เป็นบทที่แบบรับจบละกัน ก็น่าจะมีคู่ น่าจะเป็นซ่งเถาเถาเพราะว่าคู่ของซ่งเถาเถาที่แท้จริงไม่ได้มาในเวอร์ชันละครนั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะนี้ทางด้านฉู่เจาเองนะคะ ด้วยความที่ในละครเนี่ยเหมือนกับแบบ เขาผูกปมมาจริงๆเขามีปมนะในนิยายต้นฉบับคือก็มีปมจากแม่เช่นเดียวกัน คือแม่ก็รอพ่อฉู่เนี่ยรอนานมากเลย แต่พ่อฉู่ก็ไม่ไปรับนางสักทีเพราะว่าแต่ก่อนคือแม่แบบมีชีวิตที่ค่อนข้างตกต่ำแล้วก็แบบต้องไปอยู่ในหอคณิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วต่อมาก็มีลูกกับพ่อฉู่ซึ่งเป็นผู้ชายที่เป็นเหมือนกับคหบดีอ่ะค้าขาย แล้วก็ร่ำรวยก็มีเมียเยอะเต็มไปหมดในทุกหนทุกแห่งที่เขาเดินทางไปอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ตระกูลฉู่อะค่ะที่เป็นตระกูลหลักเลยนะคะ คือไม่มีลูกผู้ชาย คือสายของพ่อเขาเนี่ยไม่มีลูกผู้ชาย แล้วก็ทางด้านของ ท่านฉูพระเอกของเราฉูเจาเนี่ยนะคะเป็นลูกชายที่แบบโอ้โหแม่สอนมาดีรักการเรียนมากรักอะไรมากเพราะว่าแม่ก็ มีประวัติที่ดีคือเกิดมาในตระกูลที่ดีแต่ว่าตระกูลมันล่มสลายก็เลยต้องไปแบบว่าอยู่ในหอคณิกาก็เลยมีการสั่งสอนลูกชายมาอย่างดีลูกชายก็รักการเรียนโน่นนี่ก็สอบจองหวนสอบอะไรได้นั่นเองก็เลยอุ้ยตายแล้วแบบเก่งลูกชายเก่งนะคะทางด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสของตระกูลฉูก็เลยบอกว่าต้องไปรับมานะทีนี้พอจะให้ไปรับมาเนี่ยเขาก็มีความรังแครังคัดเรื่องแม่ไงทางผู้อาวุโสของตระกูลฉู่รวมทั้งยายฮูหยินด้วยนะฮูหยินใหญ่ก็คือคนที่มีกรรมทะเบียนสมรสอยู่เนี่ยค่ะก็เกลียดไงเกลียดแม่นะคะเกลียดแม่แล้วก็มาลงที่ลูกตอนที่ลูกฉู่เข้ามาก่อนลูกฉู่เจาเข้ามาก่อนเนี่ยก็โดนรังแกด้วยจากยายฮูหยินใหญ่แล้วก็ลูกๆของฮูหยินใหญ่นะคะแล้วทีนี้คือเอาเป็นว่าฉู่เจาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของตระกูลฉู่ที่แบบมีอนาคตที่สดใสนั่นเองค่ะดังนั้นก็เลยได้รับการต้อนรับแต่ก็โดนรังแกตอนที่มาถึงแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับให้แม่เข้ามามีชื่อหรืออะไรในตระกูลฉู่อะไรเงี้ยเป็นอนุอะไรก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าฉู่เจาของพวกเรานั้นก็มีความรักในความรักแม่อะไรเงี้ยก็เลยมันก็เหมือนจะพยายามเอาป้ายวิญญาณของแม่เขาอะไรเขามาอยู่ในตระกูลฉู่ให้ได้ซึ่งณจุดนี้เขาก็ต้องฝ่าฟันนะคะจนกระทั่งเขาแบบได้รับความชื่นชอบนะคะจากทางด้านของท่านอัครเสนาบดีฉุยซึ่งรับเขาเป็นศิษย์เพื่อนๆก็เลยทำให้โอ้โหชื่อเสียงของเขาก็เลยกลายเป็นที่เกรงขามแล้วก็เป็นคนดังขึ้นมาทำให้ภายในตระกูลฉู่เนี่ยนะคะก็เลยมีคลื่นสงบขึ้นมาใหญ่แม่เลี้ยงเนี่ยค่ะก็ไม่กล้ารังแกฉู่เจานะแต่ฉู่เจาเองเนี่ยเขาก็รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะคะเขาอยู่เป็นด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชายที่แบบเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วต้องเอาตัวรอดให้ได้ดังนั้นถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของฉู่เจากับคนในครอบครัวตระกูลฉู่ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้รักใครในตระกูลฉู่เลยไม่ได้ให้ความนับถืออย่างแท้จริงกับพ่อด้วยเพราะว่าพ่อก็ทำให้ชีวิตเขากับแม่ก็ลำบากโคตรๆเลยนะคะในช่วงแรกๆของชีวิตที่เคยแบบที่เขาตั้งแต่เกิดมาเอาง่ายๆก็คือพ่อทิ้งพ่อลืมไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วทีนี้ทางด้านของฉู่เจาเองก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรมีความต้องพึ่งพาอาศัยตระกูลฉีก็คือท่านอัครเสนาบดีฉีเนี่ยแหละค่ะแล้วก็พอตั้งแต่ช่วงที่แบบค่อยโตขึ้นเนาะเป็นวัยหนุ่มอะไรเงี้ยก็หน้าตาดีอะไรดีก็ฉีพิงถิงนะคะซึ่งก็จองไว้เลยโอ้ยผู้ชายคนนี้แหละพ่อข้าจองแล้วนะยังไงก็ต้องให้แต่งงานกับข้านะอะไรก็ว่าไปซึ่งท่านอัครเสนาบดีฉีก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าฉู่เจาถึงแม้ว่าชาติกำเนิดจะไม่ได้เลิศเลอแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากเป็นคนเก่งดังนั้นอัครเสนาบดีฉีก็เลยชอบว่าที่ลูกเขยคนนี้ก็คือแบบเป็นศิษย์ที่เขาแบบสอนเองอะไรเองด้วยนะคะก็เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะก็เลยมีเรื่องราวที่โดน ในละครไม่ได้ชัดเจนมากนะเพราะว่าฉีพิงถิงเนี่ยไม่ได้แบบเหมือนทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสุดๆเหมือนในนิยายต้นฉบับแต่ว่าก็ให้รู้ไว้ให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่า background ของมันก็คือแบบเนี้ยคือฉีพิงถิงนั้นเป็นลูกสาวที่อัครเสนาบดีฉีรักโคตรๆเลยนะคะเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลแล้วก็เป็นคนเล็กด้วยดังนั้นเราก็เลยแบบตามใจลูกสาวทุกอย่างแล้วก็ลูกสาวก็ชี้เอาไว้แล้วชี้เป้าเอาไว้แล้วคนนี้เป็นหลัวค่าในอนาคตนะคะแล้วก็การชี้เป้าของนางก็ไม่ได้ชี้เป้าแบบเงียบๆนะคะคนเขาก็รู้ทั่วเมืองหลวงกันเลยทีเดียวค่ะด้วยสภาพแวดล้อมแล้วก็คนที่ทางด้านฉูเจาต้องอยู่ใกล้ชิดด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้เขาเป็นคนที่แบบพูดไม่จบแล้วก็เป็นคนที่ต้องคำนวณอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือจะพูดอะไรหรืออะไรเงี้ยต้องมีแผนการต้องวางแผนเอาไว้แล้วเรียบร้อยว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรเขาเป็นคนแบบนี้ เขาต้องวางกลยุทธ์แล้วก็แบบไม่เชื่อว่าการทำทุกสิ่งอย่างมันจะไม่มีผลที่จะไม่มีสิ่งที่จะต้องแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นตัวเขาเองอาจจะแบบอยู่ในวังวนแบบนี้มาโดยตลอดนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะนิสัยของคนที่ต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวอย่างการที่มีชีวิตแบบฉู่เจานั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าคนที่เป็นเหมือนกับผู้ที่ไม่บีบบังคับเขาแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความมีอิสระเสรีนะคะนั่นก็คือนางเอกของพวกเรารวมทั้งเป็นผู้ที่แบบเป็นเหมือนแสงอบอุ่นซึ่งทำให้ฉู่เจานั้นเห็นคุณค่าของตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นเวลาจะพูดเนี่ยจะต้องแบบประดิษฐ์คำพูดเพื่อให้เข้ากับคนที่อยู่ตรงหน้าอย่างตอนที่ฉู่เจาอยู่ต่อหน้าของท่านอัครเสนาบดีฉีซึ่งเป็นอาจารย์เขาเนี่ยนะคะเขาต้องสังเกตสีหน้าของอาจารย์อย่างเช่นถ้าประโยคนี้เขาพูดออกไปแล้วอาจารย์รู้สึกขมวดคิ้วเขาจะรีบพูดเรื่องใหม่นะคะทันทีขึ้นมาเป็นผลงานกลบเกลื่อนคือมันเวลาจะพูดกับใครก็ตามเขาต้องดูสีหน้าไงเพราะว่าตำแหน่งขุนนางอะไรของเขาในช่วงแรกๆมันก็ไม่ได้ใหญ่ได้โตอะไรใช่ไหมคะก็เลยทำให้เขาอะได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เป็นตัวของตัวเองในตอนที่พูดกับนางเอกพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เขาก็ซึมซับความอบอุ่นแล้วก็ความที่แบบค่อยๆเปิดนะคะเปิดตัวเองออกมาสู่แสงสว่างเขาก็ไม่ได้อยู่ในความมืดมิดอีกต่อไปหลังจากที่ได้รู้จักนางเอกแล้วก็นางเอกก็แบบชอบพูดแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เขารู้สึกว่าเขาอะสามารถจะเป็นคนที่ยืนหยัดแบบยืดอกขึ้นได้นะอะไรอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะมีพื้นเพอะไรมาจากไหนก็ตามนะคะก็ทำให้ฉู่เจาในที่สุดก็ด้วยความแนะนำจากคำพูดของนางเอกของเราหลายๆอย่างก็ทำให้เขาไม่ร่วมมือไม่ได้เป็นคนที่ขายชาติเหมือนกับท่านอัครเสนาบดีฉีซึ่งเป็นอาจารย์ของเขานะคะซึ่งในบทละครพวกเราจะเห็นทรงว่าอาจจะเป็นไปได้ที่แบบมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในตอนที่ฉู่เจามาร่วมมือวางแผนอะไรต่างๆกับเซียวเจียแล้วก็ทางด้านนางเอกของพวกเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เจอบทแบบนี้ในนวนิยายต้นฉบับเพราะว่าเซียวเจียเนี่ยไม่เอา ฉู่เจาเลยนะคะหนึ่งคือฉู่เจานั้นมาแบบว่ามาจีบแฟนเขาไงมาจีบเหอเหยียนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาแบบตัดฉู่เจาออกสายจากสายระบบดังนั้นฉู่เจานะคะเวลาที่จะนัดคุยงานก็จะเข้าทางนางเอกของพวกเราซึ่งพอพระเอกของพวกเรารู้ก็จะต้องมาตามนางเอกเนาะมารับมาแบบอะไรเงี้ยมาทำไมเจ้ามาทำไมมันก็จะเป็นความหึงหึงแบบน่ารักน่ารักของพระเอกของพวกเรานางเอกของพวกเราก็งอไปสินะคะจุ๊บบ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะให้พระเอกของพวกเรานั้นอารมณ์ดีโอ้ยไม่ต้องโกรธหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นแค่ฉู่เจาเป็นสหายคนหนึ่งนะคะซึ่งแบบอย่างไรก็ตามฉู่เจาเองเนี่ยก็มักจะโดนคำพูดของเซียวเจียนะคะทำให้สะอึกอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันแต่ว่าในเวอร์ชันละครก็ไม่ค่อยได้เห็นจุดนั้นเท่าไหร่นะคะเซียวเจียในเวอร์ชันละครของพวกเราปากไม่จัดปากไม่ค่อยคมกริบเหมือนในนวนิยายต้นฉบับ <laughs> แต่ว่าเข้าใจได้นะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ว่าเหอเหยียนว่าเป็นไอ้เตี้ยไอ้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้ตั้งแต่ตอนแรกไงในเวอร์ชันละครว่านางเอกของพวกเรานั้นเป็นผู้หญิงอ่ะเพื่อนๆเข้าใจจุดนี้ใช่ไหมถ้าเขายังจะไปปากจัดเหมือนในนิยายต้นฉบับก็จะทำให้เขาถูกมองดูว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายแบบไหนใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วในนิยายอ่ะคือเขาไม่รู้เซียวเจียไม่รู้ว่าเหอเหยียนน่ะเป็นผู้หญิงไงกว่าจะรู้ก็ต้องนานเพื่อนๆกว่าจะแบบเกินครึ่งเรื่องไปแล้วกว่าจะรู้นะคะก็เลยทำให้เขาสามารถจะใช้คำพูดที่มันคมกริบมาบาดมาเฉือนนางเอกของพวกเราให้สะอึกได้นะคะแต่นางเอกของพวกเราลืมเร็วเพื่อนๆเนี่ยคือความน่ารักของเหอเหยียนนะคะ คือนางเป็นคนไม่เจ็บแค้นอะไรกับใครในค่ายทหารอะไรเท่าไหร่นะแป๊บเดียวก็คือลืมไปหมดแล้วนางก็แบบตั้งใจจะเอาอกเอาใจนะคะท่านแบบหลายอย่างครูฝึกเองแล้วก็ท่านแม่ทัพเองเพื่อนางจะได้มีตำแหน่งเลื่อนขึ้นอย่างเร็วๆนะคะก็เป็นอะไรที่สนุกสนานในรูปแบบของนิยายต้นฉบับแต่ว่าในรูปแบบของละครก็มีความสนุกในแบบอื่นเพราะว่าก็มีการป้อนนะคะเรื่องราวที่น่ารักน่าดูใช่ไหมคะของคู่พระนางให้พวกเราได้ดูแล้วก็มีฉากที่พระเอกหรือว่าอะไรเงี้ยจะต้องมีความหึงหึงอยู่ตลอดเวลานะคะมองมองเหล่ๆด้วยสายตาที่พร้อมจะมีเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าสังเกตไหมเซียวเจียพอเล่ๆปุ๊บเนี่ยแทนที่เขาเห็นว่าพระรองกับนางเอกอยู่ด้วยกันแทนที่เขาจะแบบส่วนใหญ่จะเดินเข้าไปไม่หรอกเขาแอบมองก่อนแล้วจากนั้นเขาก็คือหลบฉากไปที่อื่นเนาะถ้าเราสังเกตในเวอร์ชันละครแล้วก็เวลาที่อย่างจางคังเลอร์มายืนอยู่ในเฟรมเดียวกันกับเฉิงเล่ยนะคะทำให้เราดูว่าแต่ละคู่นี้เนาะถ้าได้เล่นแบบแนวที่เป็นเขาเรียกว่าแนวที่เป็นนวนิยายต้นฉบับแบบชายรักชายอะไรเงี้ยก็น่าจะเพิ่มความกรี๊ดความฟินได้เยอะเลยนะคะเพราะว่าส่วนสูงเอ่ยหน้าตาเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะหน่วยก้านโคตรจะดีเลยนะคะแต่ว่าไม่หรอกไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าที่จีนเขาก็ยังคงแบนใน ลักษณะของการนำนวนิยายต้นฉบับที่เป็นแบบชายรักชายมาสร้างเป็นซีรีส์ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนจากแนวชายรักชายเป็นแนวมิตรภาพอะไรเงี้ยก็ยังคงไม่ได้รับการยอมรับจากทางรัฐบาลของจีนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คือว่าเขายกเลิกกฎของการมี maximum นะคะสูงสุด 40 ตอนของละครไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมเดี๋ยวเราจะกลับไปสู่วังวนเดิมเหมือนเมื่อหลายปีที่ผ่านมา มีเป็นแบบ 80 ตอน 100 กว่าตอนเลยนะคะ คือมันบทมันยืด บทยืดยาดไม่มีความกระชับ คือการยืดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าพวกโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้เข้ามาแน่นๆ ใช่ไหมล่ะ มันก็จะได้มี airtime เพิ่มมากขึ้น เม็ดเงินก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามันสร้างความเบื่อหน่ายให้กับคนดูอย่างพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะมีบทละครที่มันเอื่อยเฉื่อยแล้วก็ยืดๆให้พวกเราได้ดูกันเหมือนเดิมเหมือนในยุคเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ